สวัสดีครับ วันนี้มากินตำบักหุ่งกับน้องบอยนะครับ ตำเองครับ มึงสีสันครับ วันนี้จะมากินให้ ทุกคนได้ดูว่าการกินเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ผักครับ นี่ อืม อืมอืม แซ่บหลาย อืมขอบคุณ มาเริ่ม อ่า อ่า อืม อืม ซื้อร้านไหนเนาะแซ่บหรือเปล่า อืม อ่ะเจ็ดไปหมดแล้วมันเนี่ย เนาะอืมทำยังไงนี่ อืมผัก อืม โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม อืมอืม โอ้ แจ๋วเลยพี่น้องแจ๋วแจ๋ว แจ๋ว อืม อืมมันที่ฟงเข้าตามันกินหน่อยๆ อืม โอ้ แซ่บหลาย อืมเอาละ อ่ะเบิดแล้วพี่น้อง บ่าวบอยก็ลาไปก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ อย่าลืมกดติดตามกดซับตะไคร้กด ทุกอย่างเลยเด้อ ไปแล้วบ๊ายบาย